ครับผมวันนี้จะพูดถึง ความแตกต่างนะครับ ระหว่างนิกายเถรวาทหินยานกับ นิกายมหายานนะครับ หรืออาจาริยวาทนะครับ ซึ่ง เป็น นิกายของศาสนาพุทธนะครับ ที่แบ่งออกเป็นสองนิกายใหญ่ๆให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็คือนิกายหินยานนะครับ ถ้าแปลความหมายก็คือหินนะนี่มันยากมันแข็งนะครับ ก็หมายถึงยานลำเล็กนะครับ ยานลำไม่ใหญ่เนาะ ที่ คนที่ปฏิบัติเท่านั้นที่ถึงจะบรรลุธรรมแล้วเข้าถึงเข้าถึงพระนิพพานได้นะครับ ส่วนมหาเนี่ยมหายานก็นึกง่ายๆนะครับ ให้จำง่ายคือมหายานคือยานลำใหญ่ที่สามารถพาคนไปได้เยอะ พาคนไปหลุดพ้นได้เยอะนะครับ ก็มีความเชื่อนะครับว่ามหายานเนี่ยนะครับ มีลักษณะของความเชื่อเป็นแบบพระโพธิสัตว์มีหลายองค์นะครับ เช่น พระอวโล กิเตศวรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พระไวโรจนะพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็มีความเชื่อพุทธเจ้าหลายองค์นะครับ เรามาดูเนาะความเคร่งครัดนะครับ หินยานหรือเถรวาทเนี่ยจะมีความเคร่งครัดนะครับ ในพระวินัยในสิกขาบทนะครับ ซึ่งจะแก้ไขแต่งเติมไม่ได้ แต่นะครับแต่แต่ของอ่ามหายานนะครับ มหายานเนี่ยจะแก้ไขพระวินัยได้นะครับ แก้ไขข้อบกพร่องได้นะครับอ่าเช่นมีการอนุโลมนะครับ ผ่อนปลนให้กินอาหารเย็นได้นะครับ ให้ใส่จีวรจีวรหลายรูปแบบหรือมีสีสันได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือทำให้เห็นเนาะ ต่อไปนะครับ การมี พระศาสดานะครับ มีพระศาสดาของหินยานเนี่ยมีพระพุทธเจ้า องค์เดียวเลยนะครับ สมณโคดมเพียงรูปเดียวองค์เดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น แบบมหายานนะครับ ก็จะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายองค์ แล้วก็มีลักษณะความเป็นโพธิสัตว์นะครับ เช่น พระอมิตาภพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะครับ พระไภสัชคุรุพุทธเจ้า และพระไวโรจนะพุทธเจ้า และก็พระอวโลกิเตศวรที่จะมาในอีกในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ส่วนข้อปฏิบัติต่างๆนะครับ ถ้าเป็นหินยานก็ผมพูดแล้วว่าหินน่ะคือยากมันแข็ง ก็เน้นปฏิบัติตนเองให้ตนเองพ้นทุกข์ก่อนถึงจะไปช่วยคนอื่นแต่ แต่ถ้าเป็นของ อ่า มหายานนะครับ ก็จะเน้นการปฏิบัติธรรมที่ช่วยผู้อื่นนะครับ ช่วยผู้อื่นคือช่วยได้หลายคนนะทั้งตนเองด้วยคนอื่นด้วยพาพ้นทุกข์ได้นะครับ ต่อไปนะครับ พื้นที่บริเวณที่เขานับถือกัน ถ้าเป็นมหายานเออถ้าหินยาน หินยานนะครับ หรือเถรวาทก็นับถือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราไทยศรีลังกาพม่าลาวกัมพูชาอย่างเงี้ยเนาะเห็นภาพนะ แต่ถ้าเป็นมหายานนะครับ เช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามมองโกเลียภูฏานทิเบต นะองค์ดาไลลามะอย่างเงี้ยนะ คือมีพระเจ้าหลายองค์นะครับ มีมีมีศาสดาหลายองค์ นะครับ ถามว่าศาสนาพุทธแบบไหนดี หรือนิกายไหนดี ทั้งสองนิกายเป็น อนิกายที่ดีนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการวัดปฏิบัติการปฏิบัติเพื่อบรรลุนะครับ แต่แก่นของความเป็นศาสนาพุทธก็ยังคงเหมือนเดิมนะคือการสละละซึ่งกิเลสนะครับ แล้วก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานนะครับ ที่เป็น ความจริงที่เป็นแก่นสารที่สุดนะครับ คือ คือความ คือความไม่มีตัวตนนั่นเองนะครับ ก็จะได้เห็นอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งสองนิกายก็แตกต่างกันในเรื่องของความเคร่งครัดเนาะ หินยานเคร่งครัดกว่ามหายานนะครับ หินยานนับถือพระเจ้าเออนับถือศาสดาองค์เดียวนะครับ แต่ถ้ามหายานก็มีศาสดาหลายองค์จุติมาแล้วหลายรอบเนาะ ถ้าเป็น หินยานเน้นการช่วยตนเองให้พ้นทุกข์นึกพ้นทุกข์ซะก่อน แต่ถ้ามหายานคุณช่วยคนอื่นได้นะครับ พื้นที่ที่เขานับถือการถ้าศาสนาพุทธแบบเถรวาทก็ไทยลาวศรีลังกาพม่าอย่างเงี้ยนะกัมพูชา แต่ถ้าเป็นมหายานก็จีนทิเบตญี่ปุ่นเนาะอย่างเงี้ยนะครับ โอเคละนะครับ ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ หากผิดพลาดเลยต้องขออภัยด้วยนะฮะ